กราบสวัสดีมวลมหาประชาชนครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ฟังการถ่ายทอดสดผ่านทางบลูสกายด้วยนะครับ ผม หายจากเวทีไปเป็นสัปดาห์เพราะว่าเดินสายอยู่ต่างจังหวัด เวทีคู่ขนานมีหลากหลายเวทีครับที่ชลบุรี ที่พิจิตรพิษณุโลก สุราษฎร์กระบี่พังงา ก็จัดในช่วงเวลาแบบนี้ค่ำคืนโดยตลอดผมก็วนไปทั่วครับก็จะสวนกันระหว่างคุณปูจิตรกร สวนกันกับอาจารย์จักรวนไปวนมากันอยู่แบบนี้ แต่วันนี้ต้องขึ้นเวทีที่กรุงเทพ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า อยากจะพูดเรื่องที่จะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้า หรือไม่เกิน เจ็ดแปด วันจากนี้สองเรื่อง เรื่องแรก ก็คือเรื่องของการโกงจำนำข้าวที่ปปช.กำลังจะชี้มูล วันนี้จะมี ข้อมูลใหม่ ให้กับทางปปช.ว่า ทำไม คุณยิ่งลักษณ์ เหมาะสมที่สุดแล้ว ที่จะโดนชี้มูลและมีความผิดในกรณีของการโกงจำนำข้าว เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะมา พูดถึงเรื่องข้อมูลใหม่ที่จะเกิดขึ้น ผมต้องขออนุญาตเท้าความซึ่งอาจจะเป็นความซ้ำบ้าง ให้เข้าใจถึงในคดีที่ปปช.กำลังทำการพิจารณาในโครงการจำนำข้าวในขณะนี้ ปูพื้นสักนิดครับ โครงการจำนำข้าวใช้เงินห้าแสนล้านบาท ใหญ่ขนาด ห้าสิบเท่า ของงบประมาณในการสร้างโรงพยาบาล ของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรามีงบประมาณในการสร้างโรงพยาบาลและซื้ออุปกรณ์การแพทย์ใหม่ หนึ่งหมื่นสี่สิบสาม ล้านบาท เงินจำนวนห้าแสนล้านคือเงินจำนวนห้าสิบปี ของการสร้างโรงพยาบาลใหม่ในประเทศไทยที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ถลุงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนเงินใหญ่ไหม มันใหญ่มากครับ เป็นโครงการมหาเมกะโปรเจกต์ประชานิยมที่ใหญ่ที่สุด ผมเล่าให้ท่านฟังว่า เงินห้าแสนล้านบาทนี้มันอยู่ในรูปแบบของเงินหมุน เงินหมุนหมายความว่า ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไปรับซื้อข้าวจากชาวนามา แล้วคุณยิ่งลักษณ์ขายข้าวออกไป แบบนี้ไม่มีปัญหาครับเงินหมุนมันก็จะเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกมันก็จะมีห้าแสนล้านเท่าเดิม ประเด็นที่ปปช.เขาพิจารณาในขณะนี้ นั่นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ ซื้อข้าว แล้วไม่ยอมประมูลขายเป็นการทั่วไป แต่ไปใช้วิธีการประมูลขายแบบโดยใช้วิธีการที่ใช้ชื่อว่า ขายแบบรัฐต่อรัฐหรือขายระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน ที่มันมีปัญหาก็คือ บริษัทรัฐวิสาหกิจที่ซื้อ ชื่อ จี เอส เอส จี Import and Export Corporation รัฐวิสาหกิจแห่งนี้ไม่เคยขายข้าว เป็นรัฐวิสาหกิจของจีน ซึ่งไม่มีใบอนุญาตในการนำข้าวเข้ามาขายในประเทศจีน แต่ก็ทำการเป็นคู่กรณีกับรัฐบาลไทยได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุด ลงลึกไปว่า บริษัทนี้ตอนที่มาเซ็นสัญญาในประเทศไทย เราก็นึกว่าคนเซ็นสัญญา จะหน้าตี๋ๆขาวๆแบบผม และพูดภาษาไทยไม่ได้ ปรากฏว่าไอ้คนเซ็นสัญญาแทนบริษัท จี เอส เอส จี ในนามรัฐบาลจีน มันคือนายรัฐนิต และไม่ใช่ใครอื่น มันคือไอ้ปาล์มผู้ช่วยสสลำดับที่สามของคุณระพิพันธ์พงษ์เรืองรอง เมียพี่กี้อลิสมันนั่นแหละครับคนนั้น ภาพแบบนี้ท่านจะเห็นว่าสุดท้ายไอ้บริษัทนี้ไอ้ปาล์มเป็นคนมีอำนาจลงนามเซ็นเต็มที่ ไอ้ปาล์มขายต่อไปให้บริษัทที่ชื่อว่าสยามอิดิก้า ไอ้สยามอิดิก้าก็เป็นบริษัทคนไทย นั่นแปลว่า สยามอิดิก้า และกระบวนการนี้ทั้งหมด ไม่ต้องประมูลข้าวใดๆทั้งสิ้น เพราะเวลาขายข้าวระหว่างรัฐต่อรัฐ มันขายถูกเท่าไหร่ก็ได้ ขายปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ เพราะอ้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็ทำรัฐบาลนู้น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 ก็ทำเพราะฉะนั้นช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ดีที่สุดสะดวกโยธินและหวานคอแรงในการเลี่ยงการประมูล เขาถึงเลือกวิธีนี้ ปูพื้นมาก่อน สรุปไอ้บริษัทสยามอิดิก้าต้องประมูลไหมครับ ไม่ต้องประมูลเพราะอ้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศขายถูกๆได้เลย และฟังดังต่อไปนี้ คุณยิ่งลักษณ์ผิดอะไรครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ก่อนก่อนหน้านี้คนที่โดนเรื่องนี้ไปแล้วในการแจ้งข้อกล่าวหาคือหนึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์ สอง รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ภูมิสารผลโดนไปแล้ว และยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โดนไปแล้วในการที่ปปชเขาแจ้งข้อกล่าวหา ประเด็นคือว่าตอนนี้ปปชเนี่ยเขาต้องมานั่งรวบรวมพยานหลักฐาน ดูว่าจะเอาผิดยิ่งลักษณ์ได้หรือไม่ ผมสื่อสารเป็นประเด็นสั้นๆวันนี้เพราะพูดยาวไม่เป็น ที่ยิ่งลักษณ์สมควรโดนดังต่อไปนี้ พี่น้องครับ การส่งข้าวออกขายระหว่างรัฐต่อรัฐมันต้องส่งออกไปประเทศจีนเลยใช่ไหมครับ ส่งเข้ามาขายในประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะต้องไปประเทศจีน ผลปรากฏว่าในเดือนที่คุณยิ่งลักษณ์ประกาศขายข้าวแบบ จี ทู จี ให้รัฐบาลจีน ตัวเลขของกรมการค้าต่างประเทศท่านปปชที่เคารพครับ ไม่มีข้าวส่งออกแม้แต่กระสอบเดียวไปยังประเทศจีนขีดเส้นใต้ห้าร้อยครั้ง ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี กำกับดูแลกระทรวงพาณิชย์ นั่งเป็นหัวโต๊ะและที่สำคัญยิ่งลักษณ์นั้นเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ การจะขายข้าวขายอย่างไร ส่งออกหรือไม่ ต้องรู้ ไม่รู้ไม่มีทางเพราะฉะนั้น เรื่องนี้คุณยิ่งลักษณ์ครับ ข้าวไม่ส่งออกสักกระสอบเดียวไปประเทศจีน และคุณบอกคุณไม่รู้ได้ยังไงเรื่องที่หนึ่ง คุกไม่คุกเรื่องที่สองที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบในฐานะเป็นนายกและประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ พี่น้องครับ ไอ้เรื่องนี้เรื่องแปลก การขายข้าวระหว่างรัฐต่อรัฐ มีการขายแค่สองราคาเท่านั้น ใครทำธุรกิจส่งออกจะรู้หนึ่ง ราคาหน้าท่าประเทศไทย ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า free on board คือหมายถึงว่าเวลาเอาข้าวไปส่งตุ๊บ ที่ท่าเรือคลองเตย หรือแหลมฉบัง เอาราคาตรงนั้นแหละ เป็นราคาซื้อขายกันเขาเรียกราคา เอฟ โอ บี ราคาหน้าท่าประเทศไทย หรือสอง เป็นราคาที่เขาเรียกว่าราคา ซี ไอ เอฟ Cost Insurance Phase ก็คือราคาของ บวกค่าขนส่งบวกค่าประกัน นี่เป็นราคาปลายทางรวมสลตะเขาเรียกราคา ซี ไอ เอฟ นี่ เวลาเขาขายข้าวระหว่างประเทศเขามีกันแค่สองราคา ยิ่งลักษณ์ชินวัตร อนุมัติโครงการที่เขาอนุมัติราคาที่เขาเรียกว่า ราคาขายข้าวหน้าโกดัง ไม่ต้องมีแล้วราคา ซี ไอ เอฟ ไม่ต้องมีแล้วราคา เอฟ โอ บี ยิ่งลักษณ์อนุมัติขายข้าวหน้าโกดัง ราคาขายหน้าโกดังแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ต้องไปส่งข้าวถึงท่าเรือกรุงเทพ ไม่ต้องไปส่งข้าวถึงท่าเรือที่แอฟริกาปลายทาง เอามันหน้าโกดังเลย เมื่อกี้ ผมบอกแล้ว คนที่เซ็นสัญญาบริษัท จี เอส เอส จี ของจีน คือไอ้ปาล์มเป็นผู้ช่วยสสเมียของอลิสมันพงษ์เรืองรอง ประเด็นก็สำคัญคือว่าตอนที่ขายไปให้บริษัทสยามอิดิก้าที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังว่าไม่ต้องประมูลนั่นน่ะ ถ้ายิ่งลักษณ์ไม่อนุมัติราคาขายข้าวหน้าโกดังท่านว่ามันขายข้าวปลอมๆได้ไหมครับ ไม่มีทางได้เพราะมันต้องเป็นราคาที่ท่าเรือไง แต่นี่คุณยิ่งลักษณ์อนุมัติโครงการว่าให้มีโกดังขายข้าวหน้าโกดังได้ราคาหน้าโกดัง ก็หวานคอแรงพอไอ้ปาล์มมันเซ็นมอบอำนาจให้บริษัทสยามอิดิก้าไปรับข้าวหน้าโกดังปั๊บเช็คโอนปุ๊บจบทันที ท่านเข้าใจไหมครับ ว่าถ้าไม่มีคนชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติและไม่ใช่นายกรัฐมนตรีไม่มีทางขายข้าวแบบปลอมๆแบบ จี ทู จี ได้เลย เพราะฉะนั้น คุกนะจ๊ะที่รักจ๋ายิ่งลักษณ์ชินวัตร ข้อที่สามที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องโดนปปชชี้มูล ในคดีนี้คือ ของใหม่ล่าสุดครับ ท่านรู้หรือไม่ว่าการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐที่ขายปลอมๆที่ปปชสอบอยู่ทุกวันนี้ วันนี้ยังมีการไปรับมอบข้าวอยู่เลยครับ ไม่ใช่วันนี้แหละอย่าพูดวันนี้ดีกว่า ช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ยังมีการไปรับข้าวอยู่เลยครับ เอกสารฉบับนี้ ลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงนามโดยอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ระบุชัดเลยครับว่า มีการส่งมอบข้าวสองล็อต ซึ่งเป็นการส่งมอบข้าว ตามอนุมัติของไอ้บุญทรงบุญทรงคือใครรัฐมนตรีพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขีดเส้นใต้ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งมอบข้าวอะไรกันครับ ส่งมอบข้าว สามพัน ตัน พันตันแรก เป็นข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คลังสินค้าของบริษัทจำกัดท่าข้าวทวีพรหลังที่ห้านครสวรรค์ ข้าว สองพัน ตันหลัง ส่งจากบริษัทจำกัด จึงใจหมงโคออเปอเรชั่น หลังที่ห้าจังหวัดนครสวรรค์ นี่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณยังขายข้าวอยู่เลยจนถึงวันนี้ที่เป็นรัฐบาลรักษาการ ภายใต้โครงการนี้ บุญทรงนั้นออกไปนานแล้ว ตอนนี้เป็นนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลมาดู และเอกสารฉบับนี้เป็นตัวยืนยันว่าณขณะนี้ ยังมีการขายข้าวปลอมๆอยู่ ผมมีคำถามไปยังปปชครับ ถ้ามันยังขายอยู่วันนี้แล้วคุณยิ่งลักษณ์ยังนั่งเป็นหัว เขาเรียกอะไรอ่ะไม่พูดดีกว่า ยังนั่งอยู่เป็น ตอไม้อยู่เนี่ยครับ คุณยิ่งลักษณ์ผิดไหมครับ ผิดไหมครับ มันแย่ยิ่งกว่าแย่อีกเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามันมีการทุจริตก็ยังเพิกเฉยไงครับ ละเว้นปฏิบัติหน้าที่แน่นอน และที่สำคัญ เรื่องการขายข้าวปลอมๆเรื่องนี้ หมอวรงค์เนี่ยแกไปอภิปรายเอาไว้ วันที่อภิปรายคือเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเอกสารได้ยื่นไปให้ปปช.ในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาวันนี้ก็ปีกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าปปช.เนี่ยเพิ่งได้ข้อมูลทำไมตัดสินเร็วเหลือเกินเขายื่นมาตั้งแต่ธันวาห้าห้า แล้วคุณก็รู้เพราะยิ่งลักษณ์เองถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาเรื่องนี้ แล้วนั่งเป็นสากกระเบืออยู่นี่คือการเพิกเฉยและเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ผมสรุปแบบสั้นๆให้ได้ใจความว่า คุณยิ่งลักษณ์ครับ คุกเป็นของประชาชนทั่วไปและที่สำคัญนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์เข้าคุกเช่นเดียวกันด้วย เหตุผลอย่างนี้ครับ ยังไงคุณยิ่งลักษณ์ก็โดน ในส่วนของปปช.เขาได้รับเอกสารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเดือนธันวาคม ไม่ใช่เพิ่งมาได้ตอนนี้ และที่สำคัญ ที่บอกกันเหลือเกินว่า ทำไมคุณยิ่งลักษณ์ล่ะครับ ทำไมส่งเอกสารแค่สี่สิบกว่าแผ่นให้แค่ให้ดิฉันเท่านั้นให้เวลาดิฉันไปชี้แจงปปช.น้อยเหลือเกิน ผมบอกท่านให้ให้สบายใจครับ พี่น้องประชาชนทางบ้านจะได้เข้าใจ ระบบของปปช.เนี่ยเขาเป็นระบบไต่สวน หมายความว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเข้าได้เอง ถ้าพยานหลักฐานเป็นประจักษ์ที่กฎหมายเขาใช้คำว่าเป็นประจักษ์ครับ ถ้ามันชัดเมื่อไหร่เขาเอาคุณยิ่งลักษณ์ได้ทันทีในการชี้มูล และคนที่โดนร้องปปช.ทุกคน ร้อยทั้งร้อย มักจะบอกว่าปปช.นั้นให้เวลาน้อยเหลือเกิน ก็แน่นอนสิครับถ้าหลักฐานเป็นประจักษ์เขาไม่ต้องรอคุณมาชี้แจงอีกแล้วก็ได้ เขาเล่นคุณเลยยังได้เลย แต่วันนี้เขาเปิดโอกาสให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นั่งรถเข็นเข้าไปให้เขาดูและไปชี้แจงเขา